คอนโดบ้านเขาใหญ่ค่ะ เป็นคอนโดมิเนียมสไตล์รีสอร์ทนะคะ ตรงนี้ใกล้กับคีรีมายากอล์ฟรีสอร์ทสปาเขาใหญ่ แล้วก็ ทอสคานาวัลเล่นะคะ แล้วก็ปาริโอเขาใหญ่ แล้วก็อยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อยู่ตรง ถนนธนรัตน์ ตำบลหมู่สี่ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศรอบนอกนะคะ ส่วนกลางก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะคะ ที่จอดรถกว้างขวาง แล้วก็มีสระน้ำนะคะ แยกตึกกัน ส่วนในตัวห้องนะคะ ก็จะเป็น วิวเขา โซนนี้เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนจะสามารถมีระเบียงที่ยาวมาก แล้วก็เดินทะลุระหว่างห้องนอนกับห้องรับแขกได้ นี่วิวภายนอกนะคะ ห้องนี้จะอยู่ชั้น 4ก็จะมีตู้เสื้อผ้า มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เป็นโซน นั่งเล่น แล้วก็มีม่านกันแสง 100% นะคะ สำหรับช่วงที่แสงแดดส่องสามารถปิดม่านนี้แล้วก็นอนหลับได้อย่างสบาย วันที่เรามาเป็นวันที่ฝนตกพอดีนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็คือจะสวยอย่างนี้เลย สามารถที่จะเดินทะลุกันระหว่างห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนได้ เพราะว่า ระเบียงค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็มองออกไปจะเป็นวิวเขา โซนห้องน้ำจะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งจะอยู่โซนเดียวกับโซนของครัวเนาะ ทุกอย่างในห้องใหม่ แล้วก็สะอาดหมดนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อย มีไมโครเวฟ มีโซฟานะคะ สนใจนะคะ ติดต่อได้นะคะ 0946264465 ค่ะ